ครับ เลี้ยวขวา เข้าสถานีรถไฟบ้านกะลันครับ ไปชมความงาม ความสะอาดบ้านกะลันต่อนะครับ ก็ประมาณ กิโลครึ่งถึง สองข้างทางครับเขียวขจีครับหน้าฝน บ้านกะลัน ครับเข้าด้านหลังสถานีบ้านกะลันครับ นะครับหลังคาแดงแล้วก็ สีครีม ถึงนะครับบ้านกะลัน ครับบริเวณด้านหน้าของสถานีรถไฟครับ มองมุมกว้างหน่อย เห็นสวยงามครับประดับด้วย ไม้ดอกไม้ประดับ ครับ ครับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และพระราชินีครับ ติดอยู่หน้า ทางเข้า นี่คือนายอำนาจ โคตรสุวรรณนะครับเป็นนายสถานีบ้านกะลันครับ วันนี้เข้าเวรครับขออนุญาตด้วย มุมกว้างๆของสถานีนะครับ จากด้านหน้า ทีนี้มาดูชานชาลา ด้านทิศใต้นะครับ ดู สวนหย่อม สวยงามครับ มีไม้ประดับ ทาสีกระถางแปลง สะอาดครับขยะไม่มี ครับบริเวณรางหนึ่งรางสอง ก็ไม่มีขยะเลยนะครับ มองมาดูสวยงามสะอาดตา ครับนี่ก็ สวนหย่อมเลี้ยงปลาบริเวณติดอาคารก็มีสวนหย่อม น้อยๆน่ารักครับ ครับนี่ก็เป็นที่ห้องโดยสาร หน้าจำหน่ายตั๋วหน้าช่องจำหน่ายตั๋ว นะครับ ก็มีม้านั่งสำหรับผู้โดยสารก็เว้นระยะ การนั่งนะครับ มีเครื่องหมายไว้ ครับสวนหย่อมข้างๆกับห้องโดยสาร นะครับเลยมาทาง ทิศเหนือนะครับ ของสถานีนะครับชานชาลา มีห้องสุขา สวยงามครับ ได้มาตรฐาน จากการสร้างของการรถไฟแห่งประเทศไทย มีสามห้องครับชายหญิงแล้วก็ตรงกลางก็เป็นห้อง คนแก่ คนพิการและคนท้องนะครับ นี่บนชานชาลาที่หนึ่งครับ ด้านทิศเหนือมี แปลงดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ นะครับดูชานชาลาดูรางก็ ระหว่างรางหนึ่งรางสองก็สะอาดดีครับ ไม่มีหญ้าสักเส้นเลย นะครับ ดูความอุตสาหะของนายธนีและพนักงาน บ้านกะลันครับ น่าชื่นชม มองดูมุมกว้างๆก็สวยงามครับสถานีอาคารก็แบบเก่าแบบ ประติมากรรมแบบเก่านะครับ ครับกำลังเดินทางกลับครับ ชมทิวทัศน์สองข้างทาง ระหว่างกลับ จากสำโรงทาบและบ้านกะลันครับ กับอุบล ครับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กับอำเภอวาริน สวยงามครับ ทั้งสำโรงทาบและบ้านกะลัน สะอาด อันดับต้นๆเลยครับความสะอาด ครับข้างหน้าผมจะพาท่านไป สถานีไหนเดี๋ยวติดตามเลยนะครับคลิปคลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่องช.ป๊อกด้วยนะคะ บ๊ายบาย